เชี่ย
ไอ้ป้อมขำจนสำลักน้ำหมากที่เคี้ยวอยู่
มึงลัดขั้นตอนไปเปล่าวะเพื่อน หน้าเขามึงยังเห็นไม่ชัดเลยนะนั่น
กูเห็นแค่ผมก็พอแล้ว
ทำไมวะ
ไอ้ป้อมทำหน้าบูดเบี้ยว
มึงจะใช้ชีวิตกับเขาแบบหันหลังชนกันไปจนตายเลยหรือไง เวลาคุยกันมึงก็ตะโกนห้ามไหลเอาเหรอ กูว่าถ้ามึงชอบแต่ผมขนาดนี้นะ มึงไม่ต้องไปจีบลูกสาวท่านขุนหรอก ไปขอซื้อวิกผมจากคณะลิเกมาแขวนหน้าบ้านก็พอ
ใช่
ไอ้ทิ้งช่วยเสริม
เกิดเขาหันหน้ามาแล้วฟันหลอหมดปาก มึงจะยังชอบอีกไหม
กูมองใครเคยพลาดเหรอ เชื่อกูสิ แล้วถ้าข่าวลือขนาดนั้นจะขี้ริ้วขี้เหร่ไปได้ยังไงวะ แต่ต่อให้เขาฟันหล่ออย่างที่มึงว่าจริง กูก็จะซื้อทองมาเลี่ยมฟันให้เขาใหม่ทั้งปากนั่นแหละ แต่ถ้าเขาหันมาแล้วสวยพริ้งเหมือนนางฟ้านางสวรรค์ พวกมึงก็อย่ามาพายเรือตามตูดกูละกัน
ลูกขุนโตเนี่ยนะ
ไอ้ป้อมทำท่าขยาด
กูยกให้มึงเลยมาก
แล้วพวกมึงมาทำอะไรกันวะ
มากถามทางปักมีดโต้ลงบนต้นกล้วยดังชึก
แต่ว่ามึงยังไม่รู้เรื่องจริงๆ
ไอ้ทิ้งพูด
เรื่องอะไรวะ
เมื่อคืนพวกไอ้ขามีนบุรีมันมัดมือไอ้จุกโยนลงคลอง มันหาว่าไอ้จุกไปพายเรือขวางเรือพวกมัน
ไอ้ป้อมเป็นคนตอบ
เคราะห์ดีที่ตะพานผ่านไปพอดีเลยช่วยไอ้จุกมันไว้ได้ทัน
ไอ้ขาวมีนบุรีคืออริเก่าของมาก เป็นลูกชายเจ้าของโรงสีชื่อดังทางฝั่งมีนบุรี พ่อนิสัยดีแต่ลูกชอบทำตัวเป็นนักเลงโตคุมลำคลอง แถบนั้นใครพายเรือผ่าน ต้องยอมก้มหัวให้มันหมด มากเคยมีเรื่องกับมัน ตอนนั้นเป็นช่วงหน้าน้ำหลาก เขาพายเรือขนหมากแห้งเต็มลำไปส่งตลาด แต่โดนไอ้ขามกับพวกขวางลำเรือไว้ มันอ้างจะเก็บค่าผ่านคลอง จะไถหมากไปเสียครึ่งลำเรือ มากเห็นหยาดเหงื่อของพ่อผ่านหมากทุกเม็ด มีหรือจะยอมให้ไอ้พวกเหลือขอมาชุบมือเปิบไป ทันทีที่ไอ้ขามจะเข้าล่มเรือ มากก็โจรพรวดขึ้นลำของมัน และถีบยอดอกมันตกคลองต่อหน้าลูกน้องขี้ข้า ความอับอายครั้งนั้นทำให้ไอ้ขามประกาศกร้าว ว่าตราบใดที่มีชื่อขามมีนบุรี ไอ้มากพระโขนงจะไม่มีวันพายเรือผ่านทางน้ำนี้ได้อย่างสงบ นับตั้งแต่นั้นมา มันคือความแค้นฝังรากระหว่างสองถิ่น ทุกครั้งที่คนพระโขนงลงไปแถวมีนบุรี หรือคนมีนบุรีล้ำแดนมาฝั่งพระโขนง ก็มักจะมีเรื่องปะทะกันเสมอ และล่าสุด มันถึงกับมาลงกับไอ้จุกเด็กวัดตัวเล็กขาลีบ
มันฝากคำพูดไว้ด้วยนะมา
ไอ้ทิ้งบอก
มันบอกว่าถ้ามึงกล้าพายเรือผ่านคลองแสนแสบไปงานลอยกระทงคืนนี้ มันจะส่งมึงไปนอนเฝ้าก่อหญ้าป้องก้นคลอง
งั้นเราจะไปบอกมันกัน ว่าคืนนี้กูผ่านแน่ แล้วกูไม่ได้ไปแค่มือเปล่าด้วย แต่จะหอบส้นตีนไปฝากมันถึงที่
ใต้ร่มเงาต้นกล้วยกลับเงียบลงทันควัน มีเพียงเสียงลมหายใจหนักๆของชายสามคน มากจ้องนิ่งอยู่ที่ต้นกล้วยที่เขาเพิ่งฟันไป ในหัวไม่ได้มีแต่ภาพไอ้ขาม แต่มันคือภาพของไอ้จุกเด็กวัด ตัวผอมจนเห็นซี่โครง ผู้ที่คอยช่วยมากพายเรือเก็บหมากเป็นประจำ การที่ไอ้จุกถูกมัดโยนลงน้ำ ไม่ใช่แค่การรังแกเด็ก แต่มันคือการถ่มน้ำลายรดหน้าเขา และมากไม่เคยยอมให้ใครทำแบบนั้น และยังมีลมหายใจได้คล่องคอ หมัดของเขาที่กำแน่นสั่นเทิม เลือดในกายเดือดพล่านจนขมับเต้นตุบ
พวกมึงไปรอที่เรือก่อน
มากบอกเสียงเรียบ แต่เป็นน้ำเสียงที่ไอ้ปอมกับไอ้คิงรู้ดีว่าห้ามขัดใจ บนเรือพายลำน้อยที่มุ่งหน้าทวนน้ำสู่ถิ่นมีนบุรี มากนั่งอยู่ท้ายเรือ มือกุมไม้พายแน่นจนเส้นเลือดปูดโปนตามลำแขน สายตาเขาไม่ได้มองดูทิวทัศน์ริมตลิ่ง ไม่ได้มองนกกระยางที่บินผ่านไป แต่จับจ้องนิ่งไปยังคุ้งน้ำเบื้องหน้า คุ้งน้ำที่แบ่งเขตแดนระหว่างบ้านกับถิ่นศัตรู ไอ้ทิ้งกับไอ้ปอมที่นั่งอยู่หัวเรือนิ่งเงียบพอกัน ไร้แววยียวนอย่างที่เคยเป็น มันคือความเงียบก่อนออกศึกที่คุ้นชิน เมื่อเรือพายพ้นคุ้งน้ำแคบ ที่มีต้นปลงและต้นจากขึ้นเบียดเสียด แสงแดดยามบ่ายรำไรอยู่บนผิวน้ำ ก็ถูกบดบังด้วยเงาของเรือลำใหญ่กว่า ที่จอดขวางลำน้ำอยู่ บนแคร่ไม้กลางเรือลำนั้น ไอ้ขามนั่งชันเข่าแขวนมีดพกในมือเล่นอย่างย่ามใจ ลูกน้องขี้ข้าอีกสองสามคนยืนคุมเชิงอยู่รอบข้าง มากไม่ได้หยุดพายเรือ เขายังคงบังคับเรือให้เข้าไปใกล้เรือของไอ้ขาม กระทั่งระยะห่างลดลงลดลง ก่อนอัดเข้ากราบเรือลำใหญ่เต็มลำเสียงดังโครม สนั่นไปทั่วทั้งคุ้งน้ำ แรงกระแทกทำให้ไอ้ขามที่นั่งอยู่ถึงกับเสียหลักหงายหลังไม่เป็นท่า มากไม่รอให้ศัตรูได้ตั้งตัว เขาเหยียบหัวเรือพุ่งปราดเดียว ขึ้นไปบนเรือของฝ่ายตรงข้าม
เฮ้ย ไอ้มากมือ
ไอ้ขามยังพูดไม่ทันจบคำ หมัดขวาของมากที่พันด้วยผ้าขาวม้าก็เหวี่ยงเข้าใส่โหนกแก้มมันเต็มเหนียว ไอ้ขามร่วงลงไปนอนพังภาพ มันตะเกียกตะกายลุกขึ้นมาถ่มน้ำหมากปนเลือดทิ้ง
นึกว่าใคร ที่แท้ก็เพราะรูปหล่อพระโขนงนี่เอง มาหาผู้ถึงที่เลยเหรอ หอบหัวมาให้กูเหยียบเล่นแทนไอเด็กวัดนั่นหรือไง
กูไม่ได้หอบหัวมาให้มึงเหยียบ
มากเอ่ยขึ้น ลมหายใจเริ่มถี่กระชั้นหนักหน่วง
กูแค่มาเหยียบหัวมึง